สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ไปไหนหรอกค่ะเล่นอยู่กับกบค่ะไปไหนไม่ค่อยจะได้นะคะเพื่อนๆจ๋า มาเล่นกับกบนี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะ เออเพื่อนๆอย่าเบื่อนะคะพามาดูกบเพลินๆจ้ะ นะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นอะไรครับเนี่ยเป็นอะไรครับ <laughs> เออ ไปดิอย่ามากัดคนนะ อ้าวอันนี้เป็นอะไรเนี่ยคันหน้าคันตาอยู่เนี่ยเป็นอะไรครับ โอ้คันหน้า โอ้ยลูกกินอันนี้ลูกกินผักตบ
จับจับเราดู
โอ้ยกินอาหารไม่ได้นะน่ะไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรมัน
นี่นี่เอากระชอนมานี่ลูกกินผักตบจากเพื่อนๆจ้า กินผักตบแล้วก็กินอาหารไม่ได้เนี่ยผอมเลยตัวเนี้ย มากล้องจับอยู่เนี่ย นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ
เต็มปากอยู่บ่
ใช่ไม่ไม่ได้เต็มปากหรอกแต่ว่ามันแต่ว่ามันติดแห้งเลยอ่ะมันไม่กินอาหารไม่ได้โอ้ยเห็นไหมมันพยายามเอาออกอยู่เนี่ย
คืนแล้วบ่
นี่ไงมันไม่ได้กลืนเนี่ย
ไหน
นี่นี่เห็นไหมตัวมุมนี้ระวังด้วยนั่นนะมุมเนี้ยเออ อึ๊บเออได้เห็นไหมเออติดพอดีไหมคะอ่ะเอาออกสิ ดึงออกมาหน่อยกินอาหารไม่ได้
ไม่เห็นมีเลย
มีมี ดูก่อนอย่าเพิ่งพูด นะเพื่อนๆ
ห้องเงียนมัน
เออเอาออกแล้วนะ มันคืออะไร ผักตบเห็นไหม มันมันกินอะไรอ่ะ กบกินอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆฮะ
ไปพ่อมันบอก
เอาอาหารให้กบก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาออกตัวนั้นน่ะน่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกบกระโดดออกดูพ่อลุงทำเอานั้นพลาดไว้ <laughs> รู้ว่ากบกระโดดเก่งเดี๋ยว อืมเอาร้องทำไมลูกหิวแล้วหิวแล้วเหรอหิวแล้วหิว ฮะ เอ้ยอย่ากัดนะ อย่ากัดนะจ๊ะ
จ้าว่า
หาไหนดู โอ้เอาเพิ่นปล่อยเพิ่นเพิ่นกินอาหารไม่ได้นั่น
จ้าปากคนนั้น
<laughs>
เอาไป
เออเห็นไหมคะกินเนี่ยกินผักตบเน่านี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า
ก็เป็นตะหนาวไม่ไม่เห็นมันรอดเนี่ยหาเนี่ย
เออแล้วก็มาเป็นก้านยาวๆอาหารมายัง อ้าวร้องทำไมล่ะลูกอกอกอก <laughs> ร้องทำไมล่ะลูก อ่ะพ่อกินอาหารกับพ่อนะลูก ช้าพ่อก็ได้ เพื่อนๆอย่าเบื่อนะคะเป็นอะไรไม่สบายเหรอลูก <laughs> ไม่สบายเหรอครับ <laughs> งอนอะไรลูกงอนอะไรเอ้ยงอนอะไรเนี่ยเอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ยงอนอะไร นั่นนั่นนั่น ไป ไปกินอาหารไปกินอาหารเออข่าวมาอีกแล้วตัวนี้จะกัดเขาอีกแล้วนี่เด้อเอาดิเอาดิเอาเด้อขอโทษนะคะนี่ <laughs> ขอโทษจ้าเพื่อนๆจ้า ขอโทษนะคะ อึบนี่เห็นไหมกินอาหารกับพ่อหนุ่นไหมอึบนู่นมาโยนมาอึบนี่เห็นไหม เห็นไหมอึบเห็นไหมคะ อึบอึบนี่เห็นไหมคะ อืม ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะอยู่กับกบนี่แหละค่ะอ่ะมาอีกแล้ว อย่านะอย่านะ อย่านะ จับปุ่นนะเพื่อนๆเนาะ อืม จับปุ่นนะนี่มุมนี้ยังไม่ได้กินนะ ให้ยังมุมเนี้ย เออมันยังไม่ได้กินไม่ได้ถึงเลย เออเอามาอีกเอามาเพิ่มบัดทีเธอไปกินอาหารลูกพร้อมเชีย เนี่ยตัวเล็กไปบ่อนู้นโอ้โหกระโดด ลอยเลยตะกี้เพื่อนๆจ้า มัน เอ่อถ่ายไม่ทันจ้ะ หันกล้องไปไม่ทันค่ะ
น่ะบางทีผมว่านอนเบิ่งอยู่เนี่ย
อืม อ่ามุมนั้นน่ะเมื่อกี้มันกระโดดกัดเชือกน่ะเห็นไหมตัวดำๆน่ะ ท้องหงายท้องไปเลยน่ะตัวดำๆเห็นไหมยังกระโดดขึ้นมาอยู่น่ะเห็นไหมเห็นไหม เออเห็นไหมเออเห็นไหมกระโดดเกาะกัดเชือกมาตัวดำๆนั่นน่ะเห็นไหม นี่โยนเข้ามุมนี้ให้หน่อย โยนเข้ามุมนี้แล้วก็โยนตรงที่เกาะ
มึงก็ลงมากินอย่างของมึงขนาด
<laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจ <laughs> ดูกบเพลินๆนะจ้ะเพื่อนๆดูเออเห็นไหมแล้วก็มุมอย่างนี้ด้วยเออนี่
เกี่ยวกัน
เออ เออเห็นไหมคะเออ เห็นไหมอ้าวน้องยาย่าลูก หนูทำอะไรลูก น้องยาย่าก็ได้แล้วดูกบจ้ะ เล่นน้ำทั้งวันลูกก็ได้
เอาละ
อืม ตัวที่เข้ามาปล่อยอยู่วัดสองตัวนั้นไปไหนอะเท้าที่วิ่งเข้ามาในบ้านนะไม่ใช่ตัวอยู่วัดเด้อ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะดูกบเล่นๆไปนะคะเนาะดูกบเล่นๆไปจ้ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีนะคะ